แจ้งข่าวด่วน เรื่องนี้สำคัญมาก เกี่ยวกับคนไทยทุกคน เรื่องอะไร ฟังด่วน ก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ผู้ป่วยโควิดสิทธิประกันสังคม รักษาที่ไหน เงื่อนไขอย่างไรฟังทางนี้สำนักงานประกันสังคมแจ้งการรักษาโรคโควิด -19 หลังปรับเป็นโรคประจำถิ่น ยังให้สิทธิคุ้มครองการรักษาที่สถานพยาบาลตามสิทธิ โดยผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคโควิด -19 มีอาการไข้ ไอ หอบเหนื่อย หรือมีอาการของโรคปอดอักเสบ ผลตรวจ ATK เป็นบวก เข้ารักษาได้ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย กรณีเข้ารับการรักษาพยาบาลที่สถานพยาบาลตามสิทธิ 1. การเข้ารับการรักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยใน หากเป็นไปตามคำสั่งของแพทย์ ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เว้นแต่ผู้ประกันตนร้องขอ นอกเหนือจากที่แพทย์สั่ง ผู้ประกันตนต้องเสียส่วนต่างเอง ซึ่งรายละเอียดการร้องขอแนะนำให้ผู้ประกันตนสอบถามกับทางสถานพยาบาลตามสิทธิรักษาพยาบาลโดยตรง 2. โรงพยาบาลที่ผู้ประกันตนเลือก ถือเป็นโรงพยาบาลหลัก ซึ่งโรงพยาบาลหลักนั้นอาจมีสถานพยาบาลเครือข่ายเช่นโรงพยาบาลระดับรองหรือคลินิก เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกันตนโดยผู้ประกันตนสามารถเข้าไปรักษาพยาบาลได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย 3. หากการรักษาโรคบางโรคที่สถานพยาบาลตามสิทธิไม่สามารถรักษาได้ก็จะส่งตัวไปรักษาที่สถานพยาบาลที่มีศักยภาพในการให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ประกันตนโดยสถานพยาบาลตามสิทธิจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น กรณีผู้ประกันตนไปใช้บริการที่สถานพยาบาลตามสิทธิแล้วพบปัญหาในการรักษาพยาบาล 4. แนะนำให้ติดต่อเจ้าหน้าที่แผนกสิทธิประกันสังคมของโรงพยาบาลโดยตรง หรือสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่ จังหวัด สาขาที่รับผิดชอบที่โรงพยาบาลตั้งอยู่ ส่วนหลักเกณฑ์เงื่อนไขของผู้ประกันตนในการได้รับสิทธิการรักษา คือ 1. ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 จะได้รับสิทธิเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 3 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนวันรับบริการทางการแพทย์ 2. ผู้มีสิทธิตามมาตรา 38 และมาตรา 41 จะได้รับสิทธิคุ้มครองต่ออีก 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ทั้งนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายด่วนประกันสังคม โทร 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ